Yeah. You know the fuck going on, man. Yeah. Shawty เห็นเธอเต้นเลยอยากจะเดินเข้าไปทักเหล้าที่อยู่ในขวดกูเห็นเธอรินแบบไม่กักพวกผมมากี่คนให้คนของเธอลองมานับทำไมเธอไม่ไปกับผมหรือเธอมีใครรอมารับผมไม่สนตอนนี้เธอยกแก้วขึ้นมาชนเสียงดนตรีมันเร้าเธอค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงตอนนี้โคตรจะเมากูบอกเพื่อค่อยๆชงที่ผมเดินไปชนแก้วผมแค่ไม่อยากพูดตรงๆเห็นเธอเดินมาแต่ไกลเธอมากับเดรสแดงทั้งกระเป๋าทั้งน้ำหอมของเธอนี่ Best Band อยากจะทำให้เธอเปียก she so wet เพราะว่าเธอตรงสเปคเอวเธอดีเลยให้เธอ shake แทนอยากสัมผัสไปที่นมผมไม่อยาก shake hand ใส่รองเท้าส้นสูงส่วนมือเธอเล็บแดงที่เห็นผมไม่ค่อยเต้นผมแค่เก็บแรงเห็นเธอออกสเต็ปเอาตรงๆผมอยากจะ หมายถึงสานความสัมพันธ์ถ้าเธอยังไม่ค่อยเมาเอามาเพิ่มอีกสักลังตอนเธอเต้นแรงๆความรู้สึกโคตรจะมันเธอคงชอบเพลงในผับมากกว่าเพลงชาละวันตอนเธอส่ายเอวหัวใจมันเต้นแบบว่าบอกไม่ถูกที่เข้าไปถามว่าเธอมีใครอันนี้ผมไม่ได้ขู่เธอเห็นอาการผมเป็นแบบนี้ผมเอาผมไม่ได้หลุดอยากให้เธอซากิมาดีกูบอกเธอค่อยๆดูไม่อยากผิดหลักทำความรู้จักก่อนจะผับปิดไม่มีสิทธิ์จับคงนอนไม่หลับถ้าเธอกลับผิดทุกๆท่วงท่าตอนที่เธอเต้นมาสลักจิตเธอชอบแบบนิ้วเย็นๆไม่อยากได้เอ็นหรือประหลัดขิก Shawty เห็นเธอเต้นเลยอยากจะเดินเข้าไปทักเหล้าที่อยู่ในขวดกูเห็นเธอรินแบบไม่กักพวกผมมากี่คนในคนของเธอลองมานับทำไมเธอไม่ไปกับผมหรือเธอมีใครรอมารับผมไม่สนตอนนี้เธอยกแก้วขึ้นมาชนเสียงดนตรีมันเร้าเธอค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงตอนนี้โคตรจะเมากูบอกเพื่อค่อยๆชงที่ผมเดินไปชนแก้วผมแค่ไม่อยากพูดตรงๆโยกเห็นเธอโยกดูสะโพกเธอแล้วเคิมตามก็หุ่นแบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่าผมมาต้องการอยากได้อะไรเธอขอแค่บอกเธออย่าเพิ่งจ้องนานผมบอกไปแล้วอยากได้อะไรพิมพ์มาในข้อความ Baby you text me อยากรู้ว่าเธอต้องการอะไรไอเกมมันจัดแบบฟูจิมันแค่ต้องการจะไอเนื้อที่อยู่บนเขียงพวกกูใช้มีดพวกกูไม่เอากรรไกรคืนนี้ถ้าเธอไม่รีบผมมีไอเพียฝากไว้ในรังไข่ของที่พี่กูแพ้กันเป็นโลแบบว่าล้างใหญ่มาได้ตลอดพี่กูมีดอกถ้ามึงต้องการจ่ายฟาร์มพี่กูก็มีมันฟาร์มเนื้อมันไม่ใช่ฟาร์มไก่ถ้าเกิดว่าพวกมึงบิดงานจะพี่กูรอดจนกามสายสแลกแจ็คมากับกรีนพาราไดซ์มีของอยู่ในแพ็คบอกให้มึงตามกันไว้โดนไปทีเดียวโลกมันโยกแล้วก็ย้ายไม่อยากเข้าและในผับเพราะรู้ว่าเธอน่ะมันร้ายอย่าสะกิดถ้าผมติดมันจะมีเรื่องเอาใส่ทุกที่กูต้องมีเพื่อนตอนที่กูวางเป้าหมายมันไม่มีเคลื่อนพวกผมอันตรายมันโยกทับเข้ามาตีเมืองถ้าเธอต้องการจะไปผมก็มีเครื่องเธอไม่ชอบแรปเพียวแบบไม่มีเอื้อนผมไม่ชอบผ่าไฟแดงเพราะมันมีเลือดใช่น่ะมันรู้ครับผมรับประกันว่าหน้ามันมีเจือเต้นเลยอยากจะเดินเข้าไปทักเหล้าที่อยู่ในขวดกูเห็นเธอรินแบบไม่กักพวกผมมากี่คนในคนของเธอลองมานับทำไมเธอไม่ไปกับผมหรือเธอมีใครรอมารับผมไม่สนตอนนี้เธอยกแก้วขึ้นมาชนเสียงดนตรีมันเร้าเธอค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงตอนนี้โคตรจะเมากูบอกเพื่อค่อยๆชงที่ผมเดินไปชนแก้วผมแค่ไม่อยากพูดตรงๆ
คลิป สวัสดีโซเชียลแคมวันนี้มาอยู่กับเพื่อนนะ
โอ้ยเฮียกูใจหายหมดเลย ไม่ได้บอกรักผัวเลย
กูบอกรักผัวก็เยี่ยดิ ไม่มีอะไรมาก อย่าบอกรักผัวพ่อมึงอะ